จังหวัดเพชรบูรณ์ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันจังหวัดเพชรบูรณ์ป.ภ.ข้อมูลเปรียบเทียบจุดฮอตสปอตประจำวันประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนจุดฮอตสปอตเมื่อวานจำนวนจุดฮอต เอส พี โอ ที รอบที่หนึ่งพบจุดความร้อนช่วงเวลา ศูนย์สอง ศูนย์แปด พบจุดความร้อนรอบที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสี่ จุดดังนี้ช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบสามนาที หนึ่ง จุดป่าอนุรักษ์จำนวน สี่สิบ จุดป่าสงวนแห่งชาติจำนวน สี่สิบเอ็ด จุดเขตสปก.จำนวน สิบสอง จุดคือเขตพื้นที่ชุมชนพื้นที่ชุมชนและอื่นๆจำนวน สิบสอง จุดพีจำเภอหล่มเก่าพื้นที่ริมทางหลัก วงจำนวน หนึ่ง จุดเขตพื้นที่เกษตรจำนวน แปด จุดรอบที่สองรอบที่สองพบจุดความร้อนช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีช่วงเวลา สิบสี่นสิบเจ็ด จุดดังนี้ สอง จุดไม่พบจุดความร้อนป่าสงวนแห่งชาติจำนวนเขตสปก.จำนวน สี่ จุดฮอตสปอตพื้นที่เกษตรจำนวน เก้าจุดสอง จุดในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์พื้นที่ชุมชนจำนวน สอง ช่วง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จุดรวม หนึ่ง จุดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ลดลงลดลงลดลงรวม สอง ช่วงข้อมูลข่าวคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ทวัฒน์ศรีทับทิมศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน